สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพามาขุด bitcoin นะครับผม BTC นะครับผมสกุลดิจิทัลนะครับผม ก็ผมขุดบ้างไม่ได้ขุดบ้างนะครับผมก็เล่นคอมตอนไหนก็เปิดตอนนั้น ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้ สามารถขุดได้ทั้งคอมพิวเตอร์และมือถือนะครับผม ผมก็อย่างที่เห็นครับผมมีไม่เยอะ แต่ว่าผมก็เปิดทิ้งไว้ เปิดทิ้งไว้เฉพาะตอนเล่นนะครับผมก็ได้มาเท่านี้ ก็สามารถถอนขั้นต่ำได้ที่ หนึ่งพัน นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ หนึ่งพัน ก็เวลากด อ่าเริ่มต้นตั้งแต่ที่สมัครนะครับผม สมัครไม่ยากเลยครับผม ใช้แค่ Gmail เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สร้างรหัสผ่าน แล้วก็สามารถยืนยัน การใช้งานที่ Gmail เลย ส่วนการถอนนะครับผม กดที่สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็กดที่ Withdraw นะครับผม ก็ถอนขั้นต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง นะครับผม ก็ตกที่ หนึ่งพัน นะครับ ก็ตรงนี้เป็นใส่ที่อยู่กระเป๋าเรานะครับผม ที่อยู่กระเป๋าเราอยู่ตรงไหนก็คือของ Bitkub นะครับผม ก็ Bitkub ผมใช้ของ Bitkub กระเป๋าที่อยู่ Bitkub นะครับผม ใครที่ไม่รู้ว่า Bitkub คืออะไรก็ผมมีคลิปลงให้ไปดูแล้วนะครับผม ถ้าใครยังไม่สมัครก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ ก็ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่หรือยังผมยังไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงรับสมัครสมาชิกใหม่อยู่ ก็กดที่ฝากเหรียญนะครับผม ก็เอาที่อยู่กระเป๋าเราตรงนี้เลย นี่นะครับผม อย่างที่เคยบอกนะครับผมย้ำแล้วว่าถ้าใครเคย copy ตรงนี้ไปแล้ว ชื่อกระเป๋ามันเปลี่ยนนะครับผม อย่างของผมนี่เปลี่ยน ผมต้อง copy ทีละครึ่ง แล้วก็ตรวจเช็คให้ดีว่าเป็นกระเป๋าเราจริงๆนะครับ ไม่งั้นเข้ากระเป๋าคนอื่นนะครับผม ก็ตรงนี้ผมก็ขุดไปเรื่อยๆครับ เก็บไปทีละเล็กทีละน้อย ก็ผมไม่ได้ขุดเร็วนะครับผมก็สามารถเลื่อนความเร็วได้เต็มที่เลย แล้วแต่ที่ว่าเราจะเลือกความเร็วที่เท่าไหร่ ก็เต็มแม็กก็เยอะครับผม ของผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองสามพัน ได้นะครับ แต่ผมก็ขุดแบบเบาๆครับผม เล่นคอมพิวเตอร์ก็ขุดเล่นไปเรื่อยๆ แค่เปิดหน้าเว็บทิ้งไว้นะครับผม ของมือถือก็เหมือนกัน ถ้าอยากได้เร็วตรงนี้ ตรงนี้คือตรงนี้ที่ผมขุดเองนะครับผม ส่วนตรงนี้คือเป็นที่ผมแนะนำเพื่อน ผมแนะนำเพื่อนนะครับผม ก็คือก็มีคนมาขุดต่อจากของผม ผมก็ได้เปอร์เซ็นต์จากของเขาต่ออีกทีนึง ส่วนลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับผมอยู่ตรงนี้เลย ถ้าใครอยากจะมีเพื่อนมาช่วยขุดนะครับผม ก็แชร์ตรงนี้ไปให้เพื่อน เขาก็ขุดต่อเราก็ได้รับจากตรงนี้ ที่ผมแชร์ไปก็มีคนเปิดนะครับผม เปิดลิงก์ของผมไปมีอยู่ ยี่สิบหก คน ดาวน์โหลดมา สิบ คน แล้วก็ติดตั้งไป เจ็ด วันนี้นะครับผมทั้งหมดของคนที่ขุดต่อจากผมมี สิบหก คนนะครับผม ที่ขุดอยู่ตอนนี้มีอยู่ สาม คน ก็จะมีแบ่งเป็นเลเวลไปนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม สั้นๆ ง่ายๆ แค่เปิดง่ายๆครับผมก็ถอนเข้ากระเป๋า bitcoin กระเป๋า Bitkub ได้แล้ว ก็ตอนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บี ที เอส น่าจะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าบาทนะครับผม เย็นนี้รู้สึกว่า บี ที เอส ราคากระโดดมากเลย กระโดดขึ้นมาที่ น่าจะประมาณ สองแสนได้แล้ว หนึ่งล้านสองแสนนะครับผม ตกที่อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสน ถือว่ากระโดดขึ้นมาเยอะมากนะครับ ก็โอเคครับผม ก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมากมาย ก็เดี๋ยวใครสมัครก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดไปได้เลย ก็โอเคครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพามาเคลมบิตฟรีหลายเว็บเลย ก็เดี๋ยวจะทำเป็น part เดียวจบเลย ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมานั่งทำให้นะครับผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม วันนี้บ๊ายบายครับ